เราไปดูนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่ไปทำค่ายในโรงเรียนที่แม่ฮ่องสอน แต่สิ่งที่พวกเขาไปทำไม่ใช่ถาวรวัตถุ และสิ่งที่พวกเขาไปทำคืออะไร ไปติดตามกันค่ะ เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีการโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ได้ไปเข้าค่ายในโครงการ พี่สร้างน้องใช้สื่อ โดยการไปผลิตสื่อการเรียนการสอนให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง ในอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีโรงเรียนเทศบาลตำบลแม่ยวม โรงเรียนบ้านน้ำดิบ โรงเรียนบ้านขปวง โรงเรียนบ้านทุ่งแพม โรงเรียนบ้านห้วยทราย โรงเรียนบ้านห้วยสิงห์ โรงเรียนบ้านแม่กองแป โรงเรียนบ้านห้วยโผ และโรงเรียนบ้านแม่กองคา เป็นผู้กำหนดความต้องการของสื่อการเรียนการสอนที่จะให้นักศึกษาตั้งแต่ชั้นปีที่ หนึ่งถึงสาม ของสาขาเทคโนโลยีการโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงเหล่านี้ ได้นำความรู้ด้านการผลิตรายการโทรทัศน์จากห้องเรียนมาฝึกปฏิบัติในสถานที่จริง โดยใช้เวลาในการผลิตเป็นเวลา ห้า วัน ทำให้โรงเรียนต่างๆได้มีสื่อการเรียนตรงตามความต้องการของแต่ละแห่ง โดยการสนับสนุนระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอแม่เสรียง เพื่อฝึกนักศึกษาเหล่านี้ได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่น และเป็นการปลูกฝังการทำงานเพื่อส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ลองไปติดตามผลงานของเขาเหล่านี้ได้ใน Facebook ชื่อพี่สร้างน้องใช้สื่อได้นะคะ ไปพักกันสักครู่นะคะ แล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามชมข่าวต่างประเทศและข่าวกีฬาค่ะ